เดี๋ยวก่อน ว้าว
ยายจะไม่เข้าปาก
ไม่เอาสตรอเบอรี่เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ
ก็ได้มันทำแมวอ่ะ
อ่าทำแมวอยู่นุดาสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรนุดาอะไร
เลดูดาจิม
เรนุดาชิม
เหลือสั้นเหลือสั้นจังลูก
เรณุดาพาชิมนะคะ วันนี้เรา
เลดูดาพาชิมนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ทำสตรอเบอรี่เนี่ย
อ๋อทำสตรอเบอรี่ วันนี้เราจะมาทำวุ้นนะคะ วันนี้เป็นวุ้นผลไม้นะคะ เราก็จะมีท็อปปิ้งอยู่สามตัว
ทำไมจะให้ดูน้องไม่ใช่นั่งเลย
อ่า ตัวแรกนี่เลย
ให้ดูแม่น้องเลยให้ดูแม่น้องเลย
อ่าอ่าอร่อยไหมลูก เออ อร่อยมาก เราจะมีอ่าดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือสับปะรด สับปะรดภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เชฟรสพายแอปเปิล
อ่า เก่งมาก ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
สตรอเบอรี่
อ่า ท็อปปิ้งตัวที่สองก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ใช่ไหม แล้วก็ตัวที่สามก็คือส้มค่ะ
ทำไมก็ให้ดูแมวให้ดูแมวน้องเลย
ส้มภาษาอังกฤษว่าไง
อันนี้ลูกกินข้าวก่อนเข้า
ส้มภาษาอังกฤษว่าไงคะ อิ่มแล้วมั้งเนี่ย ส้มภาษาอังกฤษว่าไงลูก
ส้มออเรนจ์
เก่งมากนะคะ แล้วก็มีวุ้นอยู่ทั้งหมดสามสีนะคะ สามรสชาตินะคะ ก็จะมีรสส้มใช่ไหมคะนุดาดูซิ
จื
รสส้มนะคะ ส้มสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นรสองุ่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยเราก็จะมีเหยื่อที่จะต้องชิมวุ้นของเรานะคะ วุ้นผลไม้ในวันนี้ก็คือ <laughs> ก็คือคุณยาย
ใช้คำว่าเหยื่อ
คุณยายจะมาเป็นคนชิมวุ้นของเรานะคะ <laughs> ดีใจ ขั้นตอนจะมีอะไรบ้างนะคะ ยากหรือไม่ เดี๋ยววันนี้นุดาก็จะมาเป็นลูกมือให้กับคุณแม่นะคะ จะมาช่วยคุณแม่ทำวุ้นให้กับคุณยาย โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
<laughs> อิ่มแล้วมั้งลูกนะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ เตรียมน้ำกันก่อนเลย ด้านหลังกล่องนะคะ บอกว่าเราจะต้องใช้น้ำเดือดหนึ่งถ้วยนะคะ หรือ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็นี่ตวงมาเรียบร้อยนะคะ เป็นน้ำสะอาด สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เราจะต้องนำไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ ต้องทำให้เดือดก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำมาเติมในถ้วยนะคะ แล้วก็เติมเข้ากับน้ำเย็นอีก
อีเดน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 
ในปริมาณเท่ากันนะคะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ เรานำไปเวฟนะคะ
ไม้ร่วงลงมาแล้วแบบเห็นไอ้ไม้หนีบลูกข้างหลัง
จริงดิ ค่ะหลังจากที่เรานำน้ำนะคะไปเข้าไมโครเวฟจนเดือดแล้วนะคะได้น้ำเดือดมาแล้วเราก็จะนำมาผสมกับผงวุ้นนะคะเอารสไหนก่อนนุดาเอารสไหนก่อน
เอารสสตรอเบอรี่ในอ่ะ
อ่ะเอารสสตรอเบอรี่นะคะ
กินกินกิน
อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวแม่จะแกะก่อนนะคะ เลย วันนี้เราทำหลายรสนะคะเราอาจจะไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะ โอ้โหนุดา โอ้ โหช้อนแม่เต็มเลย มาโอ้
แต่
อืมหอมไหมหอมไหมหอมไหมอะดมหน่อยดมหน่อย
มันก็ก็ มันก็ก็ก็น้ำน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ให้หนูเดี๋ยวคุณแม่ให้หนูผสมน้ำนะ แม่ให้หนูคนผสมเข้ากันนะคะ
มัน
เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้แป๊บหนึ่งค่ะลูกแป๊บหนึ่งค่ะ
เราเอาไหมอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เติม อืมหกจ้า <laughs> เริ่มเห็นแววละ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็น นะ
น้ำเย็นเท่าไหร่
ปริมาณเท่ากันนะคะปริมาณเท่ากันก็คืออันเนี้ยเราหั่นเราหั่นเหลือครึ่งหนึ่งนะคะฉะนั้นน้ำก็จะไม่ถึงสองร้อย
หอมมาก
ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แน่นอน
หอม
มันเยอะน้ำมันเยอะไปเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวซองหน้าต้องต้องเติม น้ำให้น้อยกว่านี้นะคะเพื่อความเข้มข้นด้วย สีส้มนะคะสีส้ม อ่าเดี๋ยวเราจะเติมสีส้มลงไป
ดัน
สงสัยจะได้สองสีมั้งนุดาเยอะจัด
มันก็เอานี่อะไรอ่ะ
อ่า อืมหอม
เราเอาไหมอ่ะ
เอาเอาเอาแล้วแม่หยิบให้แป๊บหนึ่งนะคะ
ก็เลยชื่อหนาว
อ๋อใส่น้ำเยอะไป
อันนี้เป็นรสส้ม
อันนี้รสส้ม อ่ะเอาช้อนน้องหายไปไหนอ่ะ เอาน้องคนก่อนเบาๆลูก เบาๆนะคะ
แล้วผลไม้นี่ต้องใส่ตอนไหนเนี่ย
ผลไม้เราจะใส่หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปในแก้วเติมวุ้นเติมวุ้นลงไปในแก้วไม่ใช่เติมน้ำ
อ๋อ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีม่วงอ่าสีม่วงรสองุ่นนะคะ
อันกี้
วุ้นเจลาตินแบบนี้ข้อดีก็คือเราเราไม่ต้องซื้อเป็นผงวุ้นแล้วก็ไม่ต้องเติมเติมสี นะคะสีผสมอาหารแล้วก็เติมรสชาติให้กับวุ้นด้วยเขาเขามีเขาผสมกลิ่นผสมรสชาติมาให้เราแล้วนะคะ อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้แม่ชอบ ค่ะแล้วก็รสสุดท้ายนะคะรสสุดท้ายก็คือรสองุ่นค่ะสีม่วงนะคะสีสวยมาก
เอาจำจำ
ก็ทำเหมือนเดิมนะคะกับสองถ้วยแรกอันนี้เราจะลดปริมาณลดลงปริมาณน้ำนะคะลดลง ผงวุ้นเท่าเดิมแต่ลดปริมาณน้ำลงเพื่อที่จะดูความเข้มข้นนะคะ
แม่ก็
ของวุ้นที่เราจะได้ทั้งทั้งสามสี
แม่
ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราผสมผงวุ้นนะคะ ผงวุ้นเจลาตินกับส่วนผสมที่เป็นน้ำเดือดแล้วก็น้ำเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนจนละลายแล้วแหละนะคะ เราก็จะนำมาใส่ภาชนะที่เราได้เตรียมไว้นะคะก็คือเป็นแก้วนะคะ
อือฮึ อือฮึ
เพื่อที่จะง่ายต่อการรับประทานด้วยนั่นเอง
อือฮึ อือฮ
อ่า นุดาช่วยแม่หน่อยค่ะ
ึ
ใส่แก้วนี้ก่อน เติมค่ะ เอ้
ว้าวเก่งจังเลย
ยอ่ะเติมอีกลูกเติมอีก
อ้าว
เบาๆนะคะอ่าได้ได้
ดูแลเจมัม
อ้าวแล้วทำไมต้องเอาวางข้างนอกอ่ะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ โอ้ตายแล้วยายท้องเสียแน่เลย อ่ะแม่ช่วย
จะจะ
อ่ะ คนละ
จะต้องลอง ทำไม
นี่ไง อ่ะแม่ เอาแม่ถ้วยนี้ อ่ะ อือหือ ดีมากลูก ไม่ให้ทำด้วยนะเนี่ย มา พอก่อนค่ะ สีนี้พอแล้ว สีนี้พอแล้ว เดี๋ยวเราเติมอีกสีหนึ่งนะคะ อ่า อ่า ต่อไปเป็นสี สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู อ่า รสสตรอเบอรี่นะคะ อ่ะ เติมเหมือนเดิมค่ะ นะคะ อ่ะ แม่ไม่ช่วยนะรอบเนี้ย <laughs> แม่ก็ลุ้นหนู อ่ะ เติมค่ะ เออ หกไปค่ะ เออ จ้า อ่ะ เติมอีกลูก ค่ะ ค่ะ นี่คือ แนะนำให้เติมน้ำเยอะๆ เพื่อ <laughs> เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือ วุ้นที่มันอยู่ในแก้วในภาชนะที่เราต้องการเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อยู่นอกภาชนะที่เราต้องการทั้งหมดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็นำไปฟรีซเหมือนเดิมนะคะ ไปฟรีซในช่องฟรีซเหมือนเดิม พอก่อนลูก สีนี้พอก่อน รสชาติสุดท้ายนะคะ ก็คือรสองุ่นนะคะ สีม่วง อ่า นุดาเติมเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ อ่า เติมอีก อ่า เดี๋ยวแม่หมุนให้ แม่หมุนให้ เออ อ่ะ โอ้ หมุนตลอดเลย โอ้ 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 โอ้ย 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 โอ้ย
ข้าม ข้ามไปทำไม
แม่หมุนใบนี้ <laughs>
อย่าปิดกั้นจินตนาการ
อ่ะ โอเคค่ะ โอเค แม่ขอโทษค่ะ อ่ะ เติม เติมอีกลูก เติม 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 นี่ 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 แก้วนี้ยังไม่ได้เลย ยังไม่มีน้ำเลย ไม่มีวุ้นเลย
ไก่นุ้ยค่ะ
เติมวุ้นอีกค่ะ
ชอบเลย
ค่ะอืม มันอร่อยตรงนี้แหละลูก
ตุ๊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 
โอเค เติมอีกลูก อ่า เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสำหรับสีม่วง แล้วเราก็จะนำไปใส่
ไอ้นั่นนี่
ฟีดเหมือนเดิมนะคะ อะไรลูก อ่ะ เรียบร้อยพ่อ
อ๋อแล้ว
ค่ะ หลังจากที่เรานำวุ้นนะคะนำไปฟรีซประมาณ
ใคร
สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้วุ้นเนี่ยเกิดความแข็งตัวขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเติมท็อปปิ้งที่เราได้เตรียมไว้เนี่ย เติมลงไปในวุ้นนะคะ เพื่อให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เราจะใส่ส้มค่ะ ส้ม อ่ะ เติมใส่ส้ม ใส่ ใส่แก้วไหน ใส่แก้วไหนแก้วนี้
แก้แก้ว
แก้วนี้ แก้วนี้ แก้วนี้
แก้วนี้แก้วนี้
อ่า นะคะจะเห็นว่ามัน
มันเข้า
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ลงไปแล้ว อ่ะ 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 เติม เติมอีก อ่ะ หนูเติมอีก อ่ะ อ่ะ
สองอันเลยเหรอลูก
สองเลยเหรอคะ เฮ้ย ทำไมล่ะ นี่นี่นี่ เอาใหม่ สู้ๆ เอ้ย นี่ อุ๊ย แก้วนี้น่ากินมากเลย นี่ค่ะลูก นี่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  โอเค อ่า เดี๋ยวต่อไป อ่ะ พอก่อน พอก่อน เอา เอารสอื่น เอารสอื่นบ้าง
รู้ดึก
เอาผลไม้ชนิดอื่นบ้าง อ่ะ เอาสับปะรดค่ะ สับปะรด อ่ะ สับปะรด สับปะรดใส่ไหน สับปะรดใส่แก้วไหน โอ้โห น่ากลัวมากลูก น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก เอาลงตรงไหน
แก้อะไรอ่ะ
โอเค อ่ะ ได้ เอาสีสวย ได้ ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ แก้วนี้ไหม แก้วนี้ไหม อ่ะ ใส่อีกไหมคะ ใส่อีกไหม อันนี้ดูมันยังไม่แข็งตัวสักเท่าไหร่
อันนี้ต้องเปลี่ยนต้อง ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน สตรอเบอรี่แหละ อันเนี้ย
เรนุดา
เนี่ยเนี่ย แก้วเนี่ย
อย่าบอกยายอย่าบอกยาย
แก้วนี้ เออ เบาๆ เบาๆ พ่อ เดี๋ยวยายได้ยิน
เรณุดาพาท้องเสีย
อ่ะ ใส่อีก ใส่ ใส่ ใส่นี่ใส่นี่
นู่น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 อันนู้นอันนู้นอันนู้นอ่า
เอาไหนเอาไหน เออ มันจะได้สีสวยๆไงลูก อันนี้แก้วนี้ แก้วนี้ แก้วนี้ยังไม่มี ไม่มี เฮ้ย เติมนี้ดีไหม เติมนี้ดีไหม สงสารยายอ่ะ ไม่เอาไม่ดีเหรอ อ่ะ เอาแล้วแต่ อ่ะ อ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ อีกสักนิดนึง นี่นี่นี่ เอาใส่น้ำด้วยทีนี้ อ่ะ พอก่อนไหม เอาไม่ต้องคนค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เออ ใส่นี้อีกนิด นิดนึงนะ อ่า เป็นผลไม้รวมไหมพ่อ ผลไม้รวมลูก
คนกินไม่ใช่เราอยู่แล้ว
โอ้ โหรถไหม
<laughs> ผลไม้รวม นี
ต้องใช้มือด้ว่ย
<laughs>
อ่า
โอเค พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายเถอะนุดา เราจะนำไปฟรีซอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้วุ้นเนี่ยแข็งตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อความน่ารับประทานนั่นเอง
ว้า
ว้าว
ว
ค่ะ หลังจากที่เราได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว้าว
โอเคค่ะ แช่ฟรีซออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อวุ้นก็แข็งตัวนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีบางบางแก้วนะคะ ที่ยังไม่แข็งตัวเดี๋ยวเราต้องนำไปฟรีซต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่า
มันก็
ฝีมือของนุดาจะอร่อยแค่ไหน
อุดเอาไหมอ่ะ
อ่ะไม่เอาค่ะ ชิมดีกว่า
อุดดูได้อุดเอามือไหมอ่ะ
อ่ะได้เลยอ่ะ
ไม่กินแล้ว
อ่ะไม่กินหรอก
ทำเองแต่ไม่กิน
อ้วน ไม่ได้สิ
เอาป้อนยายดิป้อนยายดิไหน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 
เดี๋ยวแม่ลองชิมก่อนนะมาอืม อร่อยนะ อร่อยนะ
ไหนป้อนยายไหนหนูป้อนยายดิ
อร่อยนะ อ่ะนะหนูหนูป้อนยาย เอามือนี้ เอามือขวา มือขวา มือขวาป้อนยาย
ว้าว
ยายยังไม่เข้าปากเลย
อืม
อ่ะหนู
อร่อยอร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยม
อุ๊ยอร่อยนะ อร่อยนะ อ่ะหนูหนูลองชิม
เอา
เวอร์นะ เอาใหม่
ทำเองไม่กินเอง
อ่ะ อ่ะกินสิ กินสิ
อ่ะ
ตัวเองกิน ตัวเองทำตัวเองต้องกินดิ เออ นั่นแหละ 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 เอาตักขึ้นมาค่ะ
ตักขึ้นตักตักให้
ตักขึ้นมา มันแข็งตัวอยู่นะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
โอ้
โอ้ย <laughs> เป็นไงคะ รสชาติ เป็นไงคะ
พูดไม่ออกเลย
โอ้ยพูดไม่ออกเลย ยกนิ้วโป้งอย่างเดียวว่า
เอาสลบ
อ้าวเป็นลม <laughs> นุดาอร่อยสิ อย่าเป็นลมดิ
อ่ะลองลองสีอื่นสิ
อร่อยไหม
สีอื่นไหนไหนไหน
อ่ะอ่ะลองลองลอง
เอาแก้วเอานี่ดีกว่านะ
อ่ะลอง อ่ะลองอืม
นี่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 แม่อยากชิมอันนี้ แม่อยากชิมอันนี้
อร่อยสิอร่อยไหม
นี่มันมีสับปะรดด้วยนี
โอ้สับปะร่ด
นี่นี่นี่
กลืนกลืนค่ะกลืนค่ะ
มันเป็นองุ่นผสมกับสับปะรดนะ แต่ว่าเนื้อ เนื้อองุ่นมันมันเด่นกว่า รสชาติขององุ่นเด่นกว่าอ่ะ
อ่ะ
อืม เป็นไงคะ
อ่ะป้อนยายป้อนยาย
อ่ะหนูหนูป้อนยายอ่ะสุดท้ายป้อนยายป้อนยายคำสุดท้าย
เอาเอามือขวา
<laughs> อ่ะ <laughs> เป็นไงคะ
อืม อร่อยมันออกเปรี้ยวๆหวาน
เออแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะอ่าโอเค
ไม่กินหรอกไม่กินสับปะรดหรอก
อ่าไม่กินสับปะรดหรอกอ่าโอเคไม่เอาสับปะรดออกแล้วอ่ะเอาแต่วุ้นใช่ไหมคะอ๋อน้องชอบกินแต่วุ้นเหรอลูกอ่ะเป็นไงคะ
ๆเป็นไงคะ
อื
อ่ะสีแดงสีแดงป้อนยายด้วย
ม สีแดงอ่ะเอาสีสุดท้ายสีสุดท้ายนะคะ นี่เลย อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ <laughs> รุดาทำอะไร อ่ะ อ่ะเอาเอาเนื้อสตรอเบอรี่ให้ยายด้วย
อ่ะอ่ะหนูป้อน
อ่ะหนูป้อนยาย
อู้ยาวชิ้นใหญ่อันหนู
อ่ะอ่ะหนูป้อนยาย ป้อนยาย ป้อนยาย อันนี้ให้ป้อนยายลูก โอ้
โอ้ย
ให้ป้อนยายค่ะ
อ่ะอ่ะอืม
Target neutralized.
เปรี้ยว
น่าจะเปรี้ยวสตรอเบอรี่เลย เอา โอเคค่ะ จบการชิมไปเรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะเยี่ยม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 
แล้วยายว่าไงยายยายว่าไง
เยี่ยมเลย อร่อยไหมยาย
อร่อยค่ะแต่
สีไหนอร่อยสุด
สี สีนี้ค่ะ
สีม่วงนะสีม่วง
ไอ้สีม่วง ไอ้สีนี้เปรี้ยว
อ๋อสีนี้มันมันมีสตรอเบอรี่ไง สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แช่แข็งมันมันจะเปรี้ยวๆนะคะ
สตรอเบอรี่เยอะไป
เอาดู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 คุณพ่อดูคุณพ่อ
แม่ว่าสีส้มอร่อย
อ่าแม่ชอบสีส้มยายชอบสีม่วง
แม่ชอบสีส้มนุดาชอบสีอะไร
ชอบสีชมพู
อ่าลงตัว
ชอบสีชมพูอ่ะโอเค ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการทำวุ้นนะคะ วันนี้เพื่อให้คุณยายได้ชิมนะคะ เป็นฝีมือของน้องนุดากับคุณแม่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อะไรยามี่
อร่อย อร่อยยัมมี่ค่ะ
เอออร่อยยัมมี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
จูด
ช่อง YouTube ของเรานะคะ
โอ้ my god กันนะคะมันมี
กดไลค์กด Subscribe ของพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
อ่ะพูดพูด
ก็ลองหญิงกดติดตามช่องยูทูบนะคะแม่คะ
ค่ะ
บา
แม่
สวัสดีค่ะบาย
ย